438
เอากระเป๋าไปในรถบอก นี่ไง
เอาหนูจะกินไหม เออ300 กว่าบาทคนละ
เขามันจะกินเป็นลูกเป็นลูกก่อน
บางๆ
บาง
คนใจมาเนาะ
เอาแกะใส่อะไรจ้ะ
435ซ้ำ
มันเล็กอยู่แต่ไม่เล็กมาก
ขอบคุณหลายครับ
เอามาเบิ่งก็จ้า
435เนาะ
พลอยมันไม่เละมากจริงๆพลอย
ไม่เละมาก อันนี้มันโดนมีดเฉยๆไอ้เอา
เออ
หอดไหมแม่
โอ้เอา
ว่านี่ว่าจะกิน แล้วไป
โอ๊ยกำลังว่าจะให้สามีซื้อ
จ้าไอ้นี่น้อยนี่งาม
มันได้กินโคตรค่ะ
ไม่จ้าจ้าไปฝากไว้บ้านเลยจ้า จ้า
เฮ้ยอันนั้นแห้งบาง
เบิ่งแล้วนี่เบิ่งสิได้หลายคนเลย
อันนี้เหรอครับ
อันนี้เกรดอะไร
เกรดเอครับ
กับสองเม็ดลงใน
แต่ว่าก้อนหนานั่นน่ะเที่ยวที่แล้ว
เอบีคือมันไอ
แล้วตาม
ออกไอ
ตามนะครับ
มันคัดออกจากจีนนะ
ของมันขึ้นไหมครับ